ไอ คอนควิสทาดอ World's Longest Slide Ever
We're going
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ดิสอ
on the longest, wait for me, maybe I should go first, I
ชายดีดิสอพอใจยาก
the first time. We're going on the longest ride ever.
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
This ride takes
เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชาย เป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า
very long time.
เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง ฮิมาวาริจังร้องเพลง แบมือ เพลงของ ไอซ์พรพัสสร ถ้าแบบนี้มันจิดาพอแซยัง ฮิมาวาริจังรักไอซ์พรพัสสร ไอซ์ เอ เอฟ ไนน์ สาวน้อยรักแบมือ ไอซ์พรพัสสร มิวสิกซีรีส์ของโปเกมอน หนึ่งเดียวที่พักดี มิวสิกซีรีส์เพลงประกอบละคร สีดา มหา ราณีแห่งแผ่นดิน อันนี้นี่นี่วะ จ้าจ๋าจังเป็นบิลเหมือนบัสมูฟี่คิงเมกิ้งเลิฟ ฮิมาวาริจังน้ำมันเป็นพี่นายอย่างมันจันก็ยังคิดถึง โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา หนึ่งเดียวที่พักดี มิวสิกซีรีส์เพลงประกอบละครสีดา มหาราณีแห่งแผ่นดิน ศิลปิน นัชยาราชวงศ์ เพลงของรุ้งนัชยา ฮิมาวาริจังเป็นนัชยาสะสมถ้าแบบนี้เหมือนกับเป็นจันก็ยังคิดถึง จ้าจ๋าจังอันนั้นมาสู่พวันพรหมเทพอันนี้ถือเหมือนบัสมูฟี่ที่ Making Love หนึ่งเดียวที่พักดีมิวสิกซีรีส์เพลงประกอบละครสีดามหาราณีแห่งแผ่นดินเพลงของรุ้งนัชยา แบมือเพลงของ ไอซ์ เอ เอฟ ไนน์ ไอซ์พรพัสสรเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเดี๋ยวเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายฮีโร่ทำมันกับผู้ที่วอซ้อมเปียบเด็กผู้หญิงมานางฟ้าทำมันกับฟรุตตี้ซ้อนทับทีมเปียบโมย่ากินไอศครีมช็อกโกแลตโมย่ายิ้มเห็นฟันทำแบบว่าไม่น่าตาจะมาทำตัวซะฮะฉันจะว่าใจอยู่บ้านพ่ออยู่บนสายเนี่ยเราเรียกว่าทำเยอะต่างหากเขียนเช็คถูกอยู่นี่แกนสิบห้าที่เตะว่ายากาศเป็น เอ เค อี อาร์ คีตัวสีส้มเอิร์ธทำไมไม่มีน้ำใจและคนดีทำไมไม่ยอมแบ่งปันเอิร์ธเป็นบางมดส้มเอิร์ธทำแบบนี้เหมือนภูมิระพีประราศีอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางเท่าเปียบอยู่นี่แกนซีซีพิกกี้เบสคินีอินแลซิเดเรล่าแบบผู้ชายมอนผู้หญิงบอลไอ้เด็กผู้ชายทำแบบนี้ไม่ได้เลยเด็กผู้ชายทำไม่น่ารักเดี๋ยวเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นตัวร้ายแล้วเด็กผู้ชายเป็นสิงโตเดี๋ยวก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เดี๋ยวเด็กผู้ชายเป็นผีทำของผู้หญิงก็เปียบเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์เด็กผู้ชายหน้าเป็นผีเปียบเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักมาก ไอ Wanna know I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเป็นรถบัสบัสเด็กผู้หญิงอันนี้ทำได้ไงอันนี้หนูเหมือน Scary Bunny
Then we switch places.
อันนี้ที่เราพูดได้ยังไง แบมือ เพลงของไอซ์วรภัสสร เพลงโปเกมอนน่ารักจัง รู้ไหม ฉันเห็นเมฆฝนครึมดำข้างนอกหน้าต่าง บรรยากาศอ้างว้างกำลังร่วงตกหล่นมาข้างล่าง รู้ไหม ว่าอุณหภูมิลดลงรวดเร็วเท่าไหร่ ต้องการใครบ้างไหมกุมมือให้อุ่นอยู่เคียงใกล้ๆเริ่มไม่แน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไหร่ ฝ่าไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางเธอเองแบมือของเธอ และขอทับมือของฉันลงไป ไม่ไว้ทิศใด จูงมือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกัน ในวันที่แม้ไม่เหลือใครๆมาเธอทุกข์ใจและท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู เพื่อรู้ว่ายังมีฉันทั้งคน อันนี้ที่เราพูดได้ยังไง ด้านลายสายรุ้งสวยๆทอดยาวหลังตอนฝนตก จะหุบร่มที่พกและมองรุ้งงามกับเธอด้วยกัน ยังคง เคียงข้างเธอแม้ฤดูนั้นกำลังเปลี่ยน ปฏิทินจะหมุนเวียนไปเท่าไรก็ยังเหมือนเดิมเริ่มไม่แน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไร ฝ่าไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางเธอเองแบมือของเธอ และขอทับมือของฉันลงไป ไม่ว่าไปทิศใด จูงมือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกั น ในวันที่แม้ไม่เหลือใครๆเมื่อเธอทุกข์ใจและท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู จะรู้ว่ายังมีฉันทั้งคน อันนี้ที่เราพอใจยังไง ไอซ์พรพัสสอนน่ารักจัง แบมือว่าว่าอะไรนี่เด็กนี่ตัวนี้นะจ๊ะ เริ่มในแน่ใจฝนตกอีกนานเท่าไร ฝ่าไปกันไหมฉันจะเดินร่วมทางเธอเองแบมือของเธอ และขอทาบมือของฉันลงไป ไม่ว่าไปทิศใด จูงมือของฉันไปด้วยคนได้ไหมอยู่เคียงข้างกัน ในวันที่แม้ไม่เหลือใครๆไม่ว่าเธอทุกข์ใจและท้อเมื่อไรแบมือขึ้นดู จะรู้ว่ายังมีฉันทั้งคน อันนี้นางแพนไงมีฉันทั้งคน โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา มินดี้ฟอนเฮมไรตอนคนกากิน เกิดอะไรขึ้นอ่ะไรตอนคนกากิน
น้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
บ๊อบน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
สามีตีตรา
แต่แม่แห้งรู้สึกผิวแห้งแบบนี้
ทำร้ายมันจ้าทาวี ทำเหมือนสองคนที่วาเศร้าเปียบ
หนึ่งเดียวที่ภักดี
แต่แม่แห้งรู้สึกผิวแห้งผิวแซ่แบบนี้
เพลงประกอบละคร สีดาวมหาราณีแห่งแผ่นดิน เพลงของรุ้งณชยาจ้าจ๋าจังเสียงเหมือนดิวเปียบอันนี้ถูกเหมือนบอสมูฟี่ที่เมกกี้เลิฟสแกรี่มูฟี่เฟมี่ฟตาลิตี้
มินดี้อยากคูซุกิอาคาริฮูวาริโอชิเตะคุโรโยรุ
สีดามหาราณีแห่งแผ่นดิน
เพลงของนางงิ
หนึ่งเดียวที่ภักดี
ยานางิหรือว่านานาเซโอกาวะ
จ้าจ๋าจังรักสีดามหาราณีแห่งแผ่นดิน
ชิทาดะเอรุนามาสุชาดีคามา
มิวสิกซีรีส์รุ้งณชยา
ดูแล้วแม้นายตาจะเหมือนกับ
ความซื่อสัตย์
ดูเหมือนปูจ๋าแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้
รักเดียวใจเดียว
in the Pink Shoes
ของ
ปูจ๋าดีใจมาก
หนึ่งเดียวที่ภักดี
อยากเป็นนักร้องเป็นแมวมัธยา
จงรักภักดีของสีดามหาราณีแห่งแผ่นดินโป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา ปันปันโป๊บกับไลล่าทำแบบนี้เหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนเบียร์กับเวสเปียบ หนึ่งเดียวที่ภักดีศิลปินณชยาราชวงศ์ นิทานเรื่อง สีดามหาราณีแห่งแผ่นดิน เจ้าจ๋าจังรักรุ้งณชยาที่สุดในโลก ดวงตะวันยังไม่เคยเปลี่ยน ขึ้นและลงซื่อตรงหมุนเวียนเหมือนเดิมทุกวัน เพื่อจะส่องแสงไกล ให้มวลดอกไม้ได้แย้มตระการ ดวงตะวันคงมั่นเคียงคู่ฟ้า กายทั้งกายใจทั้งใจ มีให้เธอคนนี้ ยังซื่อตรงยังหวังดี ยังไม่มีข้อแม้ใดๆไม่เคยเปลี่ยนหนึ่งเดียวที่ภักดี ในชีวิตนี้คือเธอ ยืนยันเสมอทุกลมหายใจ มีเธอทุกนาทีไม่ใช่เพียงถ้อยคำ ยินดีบุกย้ำและลุยทุกกองไฟ ตราบที่แสงตะวันไม่เลือนลับหาย หัวใจเต้นอยู่ด้วยความรักเธอ บัสบูฟี่ครีมแมงกี้เลิฟผู้ชายกับผู้หญิงนอนอ้อมกอดทำแบบนี้เหมือนกับนุชกับพี่เอ็มเปียก นั่นเท่าไรฉันไม่เคยหวั่น รักยังส่องให้เธอเหมือนดวงตะวันเรื่อยมา เธอจะมองข้ามไป ก็ยังสุขใจทุกห่วงเวลา ดังตะวันที่เธอมองไม่เห็น กายทั้งกายใจทั้งใจ มีให้เธอคนนี้ ยังซื่อตรงยังหวังดี ยังไม่มีข้อแม้ใดๆไม่เคยเปลี่ยนหนึ่งเดียวที่ภักดี ในชีวิตนี้เพื่อเธอ ยืนยันเสมอทุกลมหายใจ มีเธอทุกนาทีไม่ใช่เพียงถ้อยคำยินดีบุกน้ำและลุยทุกกองไฟ ตราบที่แสงตะวันไม่เลือนลับหาย หัวใจเต้นอยู่ด้วยความรักเธอ เมื่อกี้จ้าจ๋าจังฝันสีดาวมหาราณีแห่งแผ่นดิน ไม่เคยเปลี่ยนหนึ่งเดียวที่ภักดี ในชีวิตนี้คือเธอ ยืนยันเสมอไม่ว่าวันไหน มีเธอทุกนาทีไม่ใช่เพียงถ้อยคำยินดีบุกน้ำและลุยทุกกองไฟ ตามที่แสงตะวันไม่เลือนลับหาย หัวใจเต้นอยู่ด้วยความรักเธอ ไม่ว่าถึงเมื่อไรให้เธอพิสูจน์ หัวใจฉันพูดคำเดียวรักเธอ